อาจารย์ว่าตอนนี้เป็นช่วงที่จะได้เรียนรู้เรื่องสมุนไพร ด้วยนะเรียนรู้ใช้สมุนไพรให้เป็นยาเป็นจังหวะที่สมุนไพรไทยจะต้องเข้ามาช่วยแก้ปัญหาวิกฤตโควิดนี่แหละ สถานการณ์วิกฤตโควิดนี่เป็นจังหวะที่จะต้อง นะสมุนไพรไทยจะมีบทบาทตอนนี้แหละ เพราะ ยาแผนปัจจุบันเอาไม่อยู่แล้วและไม่พอกันมันแพงด้วยแล้วก็รักษาได้ส่วนหนึ่งรักษาตามอาการได้ส่วนหนึ่ง นานแล้วมันก็ไม่พอกันใช้ อย่างนี้เป็นต้นก็เอาก็ว่ากันไปทำกันไปเท่าที่มีทีนี้สมุนไพรก็ต้องพัฒนาตัวขึ้นมานะพัฒนาตัวขึ้นมานะนี่อาจารย์จะพูดก็พูดนะก็ยังอาจารย์กำลังดูการสกัด น้ำมันหอมระเหยด้วย อาจารย์กำลังจะดูการสกัดน้ำมันหอมระเหยนี่กำลัง เพราะมีหลายอย่างที่เราสกัดน้ำมันหอมระเหยได้ก็กลั่นออกมาเหมือนเรากลั่นนี่แหละเราไปผ่านเครื่องแยก นะเขาเรียกว่าอะไรนะกรวยแยก มันมีกรวยแยกน้ำมันกับ น้ำออกจากกันเราจะได้น้ำมันหอมระเหยด้วยนะพี่น้องไปดูใน Google ได้นะมันจะมีนะวิธีสกัดน้ำมันหอมระเหยจากยูคาลิปตัสอย่างนี้เป็นต้นนะมันก็จะมาใช้สูดดมขยายปอดหลอดลมได้นะจากต้นมิ้นของเรานี่นะต้นมิ้นต้นสะระแหน่เนี่ยเราก็สามารถสกัดน้ำมันหอมระเหยได้อย่างนี้เป็นต้นนะหรือจากใบเตยอย่างนี้ก็สกัดน้ำมันหอมระเหยจากใบเตยอย่างนี้เป็นต้นนะ มันจะมีอะไรที่มันมีกลิ่นหอมที่มันช่วยบำรุงหัวใจมันช่วยขยายหลอดลมเนี่ยก็ไปศึกษาได้นะ แล้วก็เราก็กลั่นเป็น น้ำมันหอมระเหยออกมานะที่นี่มีต้นกระบูนด้วยเนี่ยอาจารย์เดี๋ยวจะสกัดต้นกระบูนเนี่ยนะอ่าไม่ต้องไปซื้อเขาแล้วต่อไปนะโอ้โหได้น้ำมันหอมระเหยจากมิ้นจากน้ำมันยูคาลิปตัสจากแม่ต้นกระบูนเนี่ยนะสกัดได้น้ำมันหอมระเหยออกมาในเจ้าเลยนะเนี่ยนะ <coughs> เนี่ยอยู่ข้างบ้านนะน้ำแรงนี่มีนะหลายต้นนี่เหมือนกันนะต้นกระบูนนะใครไม่รู้ก็ไปถามมาน้ำแรงดู นะมีต้นกระบูนอยู่ นะอย่างนี้เป็นต้นนะโอ้ยมันสนุกนะอาจารย์ว่าเรียนรู้เพราะตอนนี้เรามีความรู้ในการสกัดหลายแบบหนึ่งเอามาต้มหนึ่งเอามากินสดสองเอามาต้ม ใช่ไหมสามเอามากลั่น สี่เอามาสกัดน้ำหอมระเหยห้ามาสกัดด้วยแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็สกัดได้นะอย่างนี้เป็นต้นมันได้หลายอย่างนะหกเอามาทำเป็นผงอย่างนี้เป็นต้นนะโอ้ยได้ได้ได้ประเทศไทยเรามีที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะเนี่ย มันทำได้หลายอย่างนะสมุนไพรไทยนี่เรียนรู้ให้ดีนะเรียนรู้ให้ดีแล้วเราก็เอามานะเอามาใช้นะเอามาใช้ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์โควิดอย่างนี้แหละนะเอามาใช้ได้เลยนะอาจารย์ก็พาพี่น้องใช้ชนะโรคมาหลายโรคแล้วนะ ช่วยรักษาหรือบรรเทาโรคมาหลายโรคแล้วก็ทีนี้ก็โควิดนี่ก็ได้พบแล้วว่าสมุนไพรไทยช่วยได้นะทั้งฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นแหละช่วยได้ทั้งนั้นนะนะ นะใช้ได้ เนี่ยการสกัดน้ำมันหอมระเหยนะดูเอานะเปิดเสียงเอาไว้หน่อยก็ได้เนี่ยนะ การสกัดน้ำมันหอมระเหย ตัวอย่างตัวอย่างเนี่ยการสกัดน้ำมันหอมระเหยเนี่ยจาก ภูมิปัญญาไทยนะ เปิดเสียงออกไปได้นั่นน่ะ อ่ะไม่เป็นไรนะ
ก็จะถูกปล่อย
อ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้วนะฮะหมดเวลาแล้วนะเสียงไปเปิดฟังเอาเองนะเดี๋ยวจะหมดมาแซงเวลาอาจารย์นะเมื่อกี้ไม่ใช่แล้วเรายังกินน้ำก็เลยบอกเปิดเสียงออกไปรอได้ นะตอนนี้พอแล้วพอแล้วอาจารย์มีเสียงแล้วนะ <laughs> ดื่มน้ำเสร็จแล้วนะ <laughs> ต้องแววไวนะเดี๋ยวพอเปิดพร้อมปิดนะ อะไรวะเดี๋ยวบอกให้เปิดเดี๋ยวบอกให้ปิดอย่างเงี้ยนะ <laughs> แววไวแววไว นะ ต้องแววไว <coughs> เนี่ยพูดถึงข้าวนะเมื่อกี้นี่เนี่ย ข้าวนี่เราจะทำขายไปแบบนี้แล้วเราบอกวิธีเพาะต้นข้าว แล้วก็เอาต้นข้าวไปใช้ประโยชน์ นะต้นข้าวไปใช้ประโยชน์ต่างๆได้ นะเดี๋ยวจะแพ็คขาย ข้าวไร้สารพิษเดี๋ยวจะแพ็คข้าวเปลือกขาย นะข้าวไร้สารพิษจะแพ็คข้าวเปลือกขายมีข้าวไร้สารพิษในเครือข่ายของเราพี่น้องเอาไปเพาะต้นกล้าไว้เลย เอาไปเพาะต้นกล้าไว้เพราะอะไรพอเราไปเพาะต้นกล้าไว้เราก็ได้สมุนไพร อุ่นใจไว้แล้วจะไม่มีสมุนไพรฤทธิ์เย็นไว้ในบ้านของเราเรียบร้อยนะเพาะไว้ตลอดเลยนะให้มันสูงไป จนมันออกรวงนั่นแหละมันใช้ได้จนถึงก่อนออกรวงมันออกรวงก็ให้มันออกรวงไปก็ได้พันธุ์ข้าวต่อมาอีกไง เราไปเพาะใส่กระถางไว้เราก็ได้พันธุ์ข้าวต่อมาอีกมันออกรวงเราก็ได้พันธุ์ข้าวต่อมาอีกไม่มีปัญหาหรอกนะเนี่ยจะเดี๋ยวแพ็คข้าวไร้สารพิษขายบ้างแจกบ้างนะอ้าวมีขายมีแจกนะ ข้าวเปลือกไร้สารพิษเลยนะเดี๋ยวมีแจกมีขายเด้อเดี๋ยวติดตามทางตลาดวิถีธรรมอ่าเขาจะบอกอะไรอะไรก็จะได้บอกกัน นะ มีมหกรรมแจกบ้างขายบ้างนะมีทั้งแจกทั้งขายนะ <laughs> มีทั้งแจกทั้งขายมหกรรมข้าวไร้สารพิษ นะทั้งแจกทั้งขายเลยงานนี้ <coughs> ไปช่วยกัน นะ อ่า มา เมื่อกี้นี่พูดถึงพอ อ่านสถานการณ์โควิดหนักมาเรื่อยๆมาจนถึงราคาข้าวดิ่งอีกอาจารย์ก็เลยโอ้โห บอกวิธีแก้กัน จะเอายังไงนะโควิดระบาดแล้วก็ป้องกันไม่ให้มันติดโควิดนี่แหละเป็นเบอร์หนึ่งก่อนใช่ไหมไม่ให้ติดโควิดแล้วก็ในขณะเดียวกันก็อ้าวบอกวิธีรักษาโควิดไป นะแบบแพทย์วิถีธรรมทำยังไงเสร็จแล้วก็มาราคาข้าวราคาข้าวดิ่งอีกก็เลยบอกวิธีที่จะเอาข้าวมาทำประโยชน์จะมาทำประโยชน์อะไรได้บ้างนะที่จะไม่ต้องถูกกดราคาจนเกินไปแล้วก็ไม่แพงเกินไปไม่ถูกกดราคาเกินไป ก็แปรรูปได้แล้วก็คนต้องปฏิบัติศีล นะปฏิบัติศีลสานพลังกับผู้มีศีลแล้วก็เรียนรู้นะการ จัดการข้าว อาจารย์ต้องมาสอนวิธีจัดการข้าวแทนที่จะขายเป็นอาหารอย่างเดียวแปลเป็นยาไปได้ด้วยเอาข้าวมาทำเป็นยาเลยนะอย่างนี้เป็นต้นนะในสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ยข้าวมาทำเป็นยารักษาโควิดเนี่ย บอกเอาต้นข้าวมาทำเอาเม็ดข้าวมาทำเป็นต้นข้าวแล้วทำเป็นยารักษาโควิดเลย นะรักษาโรคต่างๆได้ด้วยนะ นะก็บอกวิธีทำยา จากข้าวนะ